แหม่มคัทลียา ควักกระเป๋าเหมาผลไม้ชาวเชียงราย บรรเทาทุกข์สินค้าล้นตลาด หลายท่านคงจะรู้จักเธอคนดีคนนี้กันเป็นอย่างดีแล้วสำหรับแหม่มคัทลียา ใครที่ได้ติดตามกันมาก็คงจะทราบว่า เธอมักจะออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยความเดือดร้อนอยู่เสมอ ในช่วงวิกฤตแบบนี้ส่งผลให้หลาย ๆ อาชีพได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า โดยเฉพาะชาวเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะสินค้าล้นตลาด ล่าสุดแหม่มคัทลียาได้ออกมาเคลื่อนไหวยื่นมือช่วยเกษตรกร ด้วยการเหมาสับปะรดจำนวน หนึ่ง ตัน และลำไยอีก สามร้อย กิโลกรัม เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับชาวเกษตรกรเชียงราย โดยเจ้าตัวได้ออกมาเผยพร้อมระบุข้อความว่า แหม่มช่วยรับซื้อสับปะรดภูแลมา หนึ่ง ตัน และลำไย สามร้อย กิโลกรัม เพื่อช่วยเหลือชาวเกษตรกรเชียงราย ที่กำลังประสบปัญหาภาวะสินค้าล้นตลาดในขณะนี้ พรุ่งนี้สินค้าที่สั่งผลิตภัณฑ์ซีรินฟาร์มไว้ แหม่มจะขออนุญาตฝากรับสับปะรดและลำไยให้ไปรับประทานด้วยนะคะ เพื่อแทนคำขอบคุณที่อุดหนุนซีรินฟาร์มมาโดยตลอดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่น้ำใจงามน่าชื่นชมจริงๆ และก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กันเป็นจำนวนมาก